ไม่ต้องดาวน์เป็นแสนก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับกับ Isuzu X Series คันนี้เป็นรถ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบล้านเลย วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง น้องเป็นรถปี 2022 นะคะลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับวันนี้ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเลยนะครับขอเป็นแค่อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้นะครับแล้วก็มีเครดิตนะครับประมาณ 1 ปีขึ้นไปเลยนะครับใช้แบงค์10แบงค์เดียวออกรถได้เลยนะครับเครดิตดียังไงนะครับมีผ่อนมีกู้อะไรอยู่ประมาณ 1 ปีขึ้นไป สามารถใช้แบงค์10แบงค์เดียวในการออกรถได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้คลิปนี้อมจะพามารีวิวรอบคันกันเลยว่าให้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะลูกค้าจะเป็นกระจังสีดำตัดกับสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงสดๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมชุดแต่ง X Series รอบคันเลย มาดูในส่วนตัวไฟด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวไฟจะได้เป็นไฟแบบ Full LED เลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวไฟตัดหมอกมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนะครับเดินทางกลางวันกลางคืนได้แบบสบายเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วเป็นสี two-tone ด้วยนะ สี two-tone สีขาวดำนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับแต่ง roll bar มาให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับลูกค้า นะครับไม่คิดเพิ่มนะครับ10 บาทจบเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับ X Series สวยๆแบบนี้เลย นะครับไฟด้านหลังนะครับ นี่นะครับสวยๆนะลูกค้านะครับตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับลูกค้า โทนส่วนมากจะเป็นโทนสีขาวตัดกับสีดำเดี๋ยวอมพาชมในส่วนของตัวด้านในกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวฝั่งข้างคนขับก่อนก็แล้วกันนะครับคันนี้นะครับตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำ นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะปักด้วยด้ายสีแดงตะเข็บนะครับเป็นด้ายสีแดงแบบนี้เลย นะครับ ตัวประตูนะครับลูกค้านะครับหรือคอนโซลนะครับด้านหน้าโทนจะเป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ X Series แบบนี้สวยๆเลยนะครับในส่วนตัวระบบแอร์นะครับจะได้เป็นระบบอัตโนมัตินั่นเอง นะครับในส่วนของตัวระบบแอร์ตรงนี้นะครับจะได้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ มีหน้าจอแสดงผลมาให้นะครับลูกค้าสามารถฟังเพลงเชื่อมบลูทูธฟังวิทยุได้เลยนะครับฟังก์ชันครบครันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มโทรนะครับปุ่มนะครับเปลี่ยนเพลงนะครับปุ่มหน้าหลักนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับมีมาให้ครบครันเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่มปรับนะครับระดับแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพัดลมหรือว่านะครับอุณหภูมิก็สามารถปรับได้ตามความชอบลูกค้าได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับในส่วนตัวเกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้าได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ระหว่างคนขับนะครับกับที่นั่งข้างคนขับนะครับก็จะมีที่วางแก้วด้วยกันถึง2อันเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นที่เก็บสัมภาระนะครับได้นะครับจำนวนหนึ่งเลยนะครับสามารถเก็บของได้จิปาถะเลยนะ คันนี้อยากจะบอกว่าใหม่มากลูกค้านะครับถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลย นะครับใหม่แบบใหม่จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บังแดดนะครับแล้วก็มีกระจกมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวกระจกนะครับมีไฟให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับ นี่มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะครับด้านบนนะครับก็ นะครับเป็นไฟนะครับสามารถเปิดไฟได้เลยนี่เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นตานะครับ สามารถใส่แว่นตาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวกระจกมองหลังนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับที่ประตูนะครับฝั่งข้างคนขับนะครับก็จะสามารถนะครับ ปรับเลื่อนกระจกได้นะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวอมพาไปชมในส่วนตัวฝั่งคนขับบ้างกันดีกว่านะครับว่านะครับมีในส่วนตัวฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ที่ฝั่งคนขับนะ ในส่วนตัวฝั่งคนขับนะคะลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับลูกค้า แล้วก็เป็นในส่วนตัวพวงมาลัยหนังสีดำ นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงสดแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ครบครันนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสั่งการด้วยเสียงนะครับ ตรงนี้มีมาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ที่ปรับระดับไฟนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มนะครับ ปรับนะครับในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับมีมาให้ครบครันเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะลูกค้าคันนี้อยากจะบอกว่าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันนะครับ ตรงนี้นะครับแสดงผลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัว ฟังก์ชันนะครับข้างประตูคนขับกันบ้างนะครับ สามารถปรับในส่วนตัวระดับกระจกมองข้างได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มปลดล็อกนะครับ หรือล็อกกุญแจ ประตูนะครับ กระจกนะครับได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถนะครับปรับในส่วนของตัวระดับกระจกได้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวฝั่งคนขับนะ ถ้าเป็นในส่วนของตัวฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็นปุ่ม push start มาให้นะครับลูกค้านะครับ ไม่ใช่แบบกุญแจเสียบนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้าง นะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ว่าน้องให้อะไรกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ยังจะเป็นเบาะหนังทั้งคันแบบนี้เลย แต่เข็บด้ายสีแดงนะครับลูกค้าพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับคันนี้มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ไม่ร้อนเลย สามารถนะครับ ด้านหลังนั่งได้ประมาณ 2-3 คนกันเลย ทีเดียวเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max X Series นะครับรถปี 2022 นะครับลูกค้าเลขไมล์หลักหมื่น คันนี้ราคาดีมากๆเลยเหลือเพียงแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สามารถนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือนะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 082-109-0291 082-109-0291 หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่ @555b ได้เลย แอดด้านหน้า 53 ตัว B 1 ตัว ชื่อ account ชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจ สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ อยากให้โอมพาไปรีวิวคันไหน รถประเภทอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง SUV PPV นะครับ รถกระบะนะครับ สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอมพาไปรีวิวคันนั้น คันที่ลูกค้าคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ